ก็สวัสดีครับผมเอ๋อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ วันนี้เรามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาแนะนำเป็นเครื่องนวดแป้งนะครับ นวดแป้งแบบอย่างถูกนะครับ นวดแป้งแบบ เครื่องก็แบบเครื่องแบบนวดแป้งแบบโง่ๆเนี่ยครับผม เพราะวัสดุอุปกรณ์ก็ นะครับ อย่างที่เห็นตามสภาพนะครับ แต่ราคาพวกนี้จะถูกนะครับ เนี่ยครับผมมันก็จะเป็นแบบเนี่ย หมุดปักอะไรพวกนี้ครับ มันจะมีปัญหาได้ง่ายครับผมใช้ไม่ถึงปีอะไรเนี่ยมันจะรั่วจะซึม นี่เป็นยางในนะครับที่เห็นนะครับ เป็นยาง รถยางอะไรพวกนั้นนะครับ มันจะมาซีลตรงนี้ นะครับ เขาจะไปใช้กันเกลียวนี่ก็แค่เกลียวชุบเลสนะครับผม นี่นะครับผมตัวใหญ่แล้วก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม่ใช่มีแค่ตัวเล็กๆนะครับ ครับผมนี่ครับตัวใหญ่ จะเป็นขนาดเป็นนิ้วๆนะครับนี่เป็น14นิ้ว19นิ้ว แล้วก็22หรือ24นิ้วเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ น่าจะ24นิ้วครับ24นิ้วเนี่ยน่าจะประมาณนั้นนะครับ ราคานะครับ ราคาก็น่าจะประมาณอย่างเนี้ยตัวเนี้ยตัวประมาณ14นิ้ว14นิ้วราคาแบบโง่ๆนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับ 6,000 7,000 8,000 6,000 7,000 เนี่ยครับ น่าจะเหมาะสมนะครับ ถ้าใครต่อได้ดีหน่อยก็จะได้ ถ้าร้านเขาไม่กำไรมากก็จะมี น่าจะมี5ปลายๆก็น่าจะได้ครับผม ผมจะไม่มีขายนะครับ ไม่ต้องติดต่อมานะครับแบบนี้ ครับผม แล้วก็19นิ้วนะครับ ถ้า19นิ้วมันก็จะอยู่ประมาณ 8-9,000 เนี่ยนะครับ จนถึงหมื่นนิดๆ 9,000 11,000 11,000 เนี่ยนะ แล้วแต่ความสามารถของท่านจะต่อเขาได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ใครจะต่อถูกก็ต่อดีหน่อยครับ สำหรับ24นิ้วก็อยู่ประมาณ หมื่นต้นๆถึงเกือบ 15,000 ครับ แล้วแต่ร้านนะครับว่าเขาจะบวกอะไรเยอะบวกอะไรน้อยนะครับ มันดีขนาดไหนนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าคนอยู่กรุงเทพก็สบายนะครับผม แถวเวิร์กนครเกษมครับ ใกล้จะปิดแล้วด้วยนะครับ ไปหาดูเองครับ ผมจะได้ราคาถูก เพราะเขามีหลายๆร้านนะครับ ลองถามราคาให้มันทุกๆร้านนะครับ นะครับ ดูเครื่องนะครับ จะปั่นประมาณนี้ครับ ปั่นแบบโง่ๆอย่างนี้เลย มันจะข้อเหวี่ยงนะครับผม ถ้าใครอยู่แถวพวก ปทุมอย่างเงี้ยตลาดไทยครับ มีอยู่เยอะ หลายร้านก็ลองถามดู ที่นั่นค่อนข้างจะแข่งขันสูง ราคาก็จะดี สำหรับคนซื้อๆอย่างเรานะครับ ถามว่ามันดีไหมผมว่าไม่ค่อยดีครับขออะไรก็ไม่ได้เพราะมันเป็น นะครับมันถูกครับมันขออย.ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ แต่สำหรับพวกเริ่มต้นนะครับก็ทนใช้ไปก่อนก็ดีเหมือนกัน นะครับอย่าลืมนะครับราคา14นิ้วก็อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะเมื่อกี้เนี่ยบอกไปต้นคลิปนะครับผมประมาณนั้นแหละ 6,000 7,000 6,000 ไม่น่าเกินนี้ ถือว่าโอเค 6,000 นี่ร้านก็กำไรค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ส่วน19นิ้วก็ ไม่น่าเกินหมื่นครับ แล้วก็ส่วนที่ตัวใหญ่พี่ใหญ่ของเราครับผม24หรือ22นิ้ว ก็ประมาณหมื่นต้นๆถึง 14,000 กว่านะครับ อย่าให้เขาเกิน 15,000 นะครับ ผมว่า14,000ยังจะแพงนะครับ ประมาณ 12,000 13,000 อย่างเงี้ย ก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับ เราที่คนจน คนเราเป็นคนจนๆกันนะครับเราเป็น คนรวยก็ซื้อได้เขาจะซื้อราคา 19,000 ผมก็ซื้อไปได้ครับผมแต่สำหรับคนที่มีต้นทุนที่ไม่เท่ากับเขานะครับ จะช่วยเซฟช่วยอะไรได้เยอะครับผม นะครับ ก็วันนี้ก็แนะนำแค่นี้นะครับ ข้อเหวี่ยงปุ๊บเป้งปุ๊บเป้งปุ๊บเป้งใช้ไปนานๆจะสนิมขึ้นครับ นี่จะลอกออกลงปากลงท้องทุกคน สู้จะเป็นแบบแท่งเลสอะไรไม่ได้ครับมันจะโอเคกว่า ถ้าให้แนะนำใช้นะครับ เนี่ยอยากกดก็กดเนี่ยลงครับปึ๊บก็จะเอ็นลงได้อ๋อมือซ้ายมือแรง โทษทีครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ผมจะไม่ขายนะย้ำนะครับเพราะถ้าผมทักตัวนี้ไปขายใครนี่ถือว่าผิดนะครับ อาจจะมีคนเอาคลิปผมไปเปิดโชว์อะไรอย่างนี้นะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับไม่ใช่เสียงผมไม่ควรจะเชื่อใจนะครับสำหรับเบอร์ผมนะครับ 08163465 ตุ๊ดตุ๊ดนะครับเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ไม่ต้องติดต่อมานะครับ อย่าลืมนะครับ 08163465 ตุ๊ดตุ๊ดนะครับผมระวังพวก มิจฉาชีพด้วยนะครับผมช่วงนี้เยอะครับเอาเปรียบรัดเอาเปรียบครับ สำหรับวันนี้เหนื่อยนะครับยาวหน่อยครับประมาณ6นาทีนะครับ วันนี้ผมก็จากกันไปก่อนนะครับอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ